เนี่ยกับถ่านมังคุดที่เราได้นี่นะ นี่ถ่านเปลือกมังคุดนี่คือเปลือกนะครับเยื่อเรากินแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าลูกที่เล่นนะเปลือกเนี่ยเป็นในมาต้าเลยกวางเชียงมันจะแกลงเห็นไหม เนี่ยครับเกิดการเผาที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะเนี่ย เขาจะแข็งนะครับแต่ที่เราจะทิ้งนะครับไม่เนี่ยกินเสร็จเห็นไหม ถ้าแค่มีเทคโนโลยีตัวเดียวเนี่ยครับนี่ ตรงนี้นะครับคิดเป็นมูลค่าได้เลย ถ้าปรับไปใกล้แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้เพื่อประหยัดแก๊สในครัวเรือนเป็นหลักแล้วก็จะต้องการให้เขาเห็น ซึ่งว่าทุกอย่างรอบตัวมันเป็นพลังงานทดแทนได้หมด เนี่ยครับสิ่งรอบตัวเราเนี่ยครับ แต่วันนี้เราต้องไปตัดไม้ขนาดใหญ่เราต้องไปทำลายธรรมชาติได้ผมไม่จำเป็นเลย ไม้ต้นใหญ่ของผมได้ปลูกไว้ครับไม่ต้องตัดมาเผาถ่านเลยผมเอากิ่งที่มันล้นเนี่ยครับมาใช้เนี่ยก็เลยเนี่ยทำไมเขาเห็นเป็นเชิงประจักษ์แบบเนี้ยครับในวันที่เขามาทีนี้ผมบอกเลยว่า บอกเรียนผีตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่มีที่บายนะพี่บ้านผมมันลำบากแต่ว่าเรากำลังบอกว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเลยครับถ้าวันนี้เนี่ยเราใช้สติเราใช้ความคิดนะครับเราใช้ความรู้เนี่ยออกมาเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับ นะครับเอาวิชาที่เราได้รับมาเนี่ยครับเอามาใช้มันได้เต็มที่มันก็จะเกิดมาเป็นผลเป็นคุณภาพนะครับ
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ